แอดมิทด่วนหลังจบคอนเสิร์ต เผยสาเหตุที่ทรุดหนักในครั้งนี้ เรียกได้ว่าจ๊ะนงผณีมหาไทย เราจะเห็นผลงานของเธอมามากมาย และเมื่อสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า กลับมาดีขึ้นเรื่อยๆ ก็กลับมารับงานคอนเสิร์ตได้แล้ว เธอทัวร์คอนเสิร์ตแทบจะไม่ได้พัก จนกระทั่งล่าสุด เธอแอดมิทด่วน เนื่องจากผลออกมาว่าเป็นลองโควิด โดยสาวจ๊ะก็ได้โพสต์ภาพตัวเองพร้อมระบุข้อความบอกว่า เสร็จจากคอนเสิร์ตก็มาแอดมิทเลย ไอจนเจ็บหน้าอกมาเป็นเดือนแล้ว ผลเลือดค่าตับค่าไตทุกอย่างปกติหมด มีปอดอักเสบเกิดจากอาการลองโควิด ในขณะที่ฉันแอดมิทพี่สาวฉันก็บอกว่า มาร์กหน้าเลยจะได้ไม่โทรม เดี๋ยวพรุ่งนี้มารับไปงาน ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างก็เป็นห่วง และส่งกำลังใจให้สาวจ๊ะเป็นจำนวนมาก